ต่อไปเป็นคำพยากรณ์ความรักสามเดือนสุดท้ายของลัคนาราศีพฤษภกันบ้างค่ะ เส้นทางความรักไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันเต็มไปด้วยการพยายามประคับประคอง การรักษาสิ่งที่เรียกว่าครอบครัวค่ะ ในช่วงเดือนตุลาของคนลัคนาราศีพฤษภ ความรักในเดือนนี้ คือบททดสอบที่สะท้อนถึงการเสียสละและความไม่สมดุล หนึ่งคนพยายามรักษา อีกหนึ่งคนกำลังกลับทำลาย พลังดาวอังคารที่โคจรเข้าสู่ภพปัญหาและอุปสรรค กำลังจะบ่งบอกว่า ถ้าใครแบกความรักเพียงฝ่ายเดียว ความเหนื่อยความท้อก็จะกัดกินหัวใจ และความรักของคุณในเดือนนี้ก็อาจจะเต็มไปด้วยความตรึงเครียด การมีปากเสียงที่บั่นทอนหัวใจ แม้จะรักกันแค่ไหน แต่คำพูดที่ออกมา กลับเหมือนคมมีด ความไม่เข้าใจกันจึงกลายเป็นเงามืดที่บดบังความอบอุ่นของครอบครัว ในเดือนตุลาคมนี้ ความรักของคุณอาจจะมีแต่ความตึงเครียด ปัญหา และอุปสรรค ให้คุณต้องแก้ไขต่อไปนะคะ พอเข้าเดือนพฤศจิกายน เดือนนี้ดาวอังคารโคจรเข้าสู่เรือนคู่ครอง ตอกย้ำถึงความไม่ยอมกัน ไม่มีใครลดราวาศอก ไม่มีใครถอย ความรักในเดือนนี้จึงกลายเป็นสนามรบที่ต่างฝ่ายต่างเอาชนะกัน จักรวาลกำลังทดสอบว่า ความรักแท้คือการยืนเคียงข้าง หรือรักแท้เป็นเพียงการดื้อรั้นที่ทำร้ายกัน ในเดือนนี้จึงกลายเป็นบททดสอบความรัก ความอดทนต่อแรงปะทะ หรือสุดท้ายจะเหลือเพียงเถ้าถ่านของความไม่พอใจ ยังไงการหันหน้าคุยกันก็เป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะ เดินทางเข้าสู่เดือนสุดท้ายของปี เดือนธันวาคม ความรักยังไม่สิ้นสุดแต่ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เดือนธันวาคมนี้เป็นเดือนของการทบทวนตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ บางครั้งการถอยออกมาจากความสัมพันธ์ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะคะ เพื่อมองเห็นสิ่งที่กำลังทำอยู่ นี่คือเวลาที่ต้องให้ความสำคัญกับตัวเองแล้วค่ะ คุณควรโฟกัสกับงานและชีวิตของตัวเอง รักตัวเองให้มากๆ ไม่ยึดติดกับใครจนทำร้ายหัวใจตนเอง จักรวาลอาจกำลังเตือนคุณว่า การคืนสติให้หัวใจเป็นการสร้างพื้นฐานความสุขที่มั่นคง และเมื่อรักตัวเองได้ ความรักที่แท้จริงในอนาคตก็จะเข้ามาหาคุณอย่างสมดุลค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ